ขอนำทุกคนเข้าสู่ เรื่องจริง เรื่องหลอน และเรื่องเล่าที่ชวนขนลุก หากพร้อมแล้ว เพิ่มเสียงให้ดังขึ้นอีก แล้วพบกับ เล่าข้ามคืน มีบางสถานที่ที่ไม่ควรหยุด ไม่ควรหันมอง และไม่ควรถามว่า ใครอยู่ตรงนั้น โดยเฉพาะ สามแยกในตอนดึก เรื่องนี้คือเรื่องจริงที่ไม่มีใครอยากจำ และผมจะเล่าให้คุณฟัง ธันวาเป็นพนักงานขับรถส่งอะไหล่รถยนต์ ชีวิตของเขาไม่ได้มีอะไรพิเศษ นอกจากการขับรถกลางคืนเป็นประจำ ตั้งแต่เลิกงานกะเย็น เขาจะขับรถตู้เก่าๆสีขาวคันเดิม ผ่านถนนสายรองที่คนไม่ค่อยใช้ เพราะมันลัดกว่า สามแยกนั้นไม่มีชื่อ ไม่มีป้าย ไม่มีไฟจราจร มีแค่เสาไฟต้นเดียวที่กระพริบเหมือนคนกำลังจะหลับ คืนแรกที่ธันวาผ่าน เขาเห็นผู้หญิงยืนก้มหน้าอยู่ตรงเกาะกลาง ชุดนักศึกษาเปื้อนดิน ผมยาวบังหน้า เขาคิดว่าเป็นคนเมาอุบัติเหตุเลยชะลอรถ แต่ทันทีที่รถเกือบหยุด เสียงวิทยุในรถก็ดังขึ้นเอง
อย่าจอด อย่าจอดนาน
เขาเร่งเครื่องผ่านไป กระจกมองหลังสะท้อนให้เห็น
ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น แต่ไม่มีตา คืนต่อมา เขาเห็นผู้ชายวัยกลางคนยืนโบกรถ หัวมีเลือดไหลลงมาตามคอ และไม่มีเงา คืนที่สามมีเด็กนั่งร้องไห้อยู่ข้างถนน เสียงร้องดังชัดเจนทั้งที่กระจกปิด ธันวาเริ่มรู้ว่า สามแยกนี้ไม่ใช่ทางธรรมดา แต่เขายังต้องผ่านมัน เพราะมันคือทางกลับบ้านที่เร็วที่สุด และเขาไม่รู้เลยว่า ทุกครั้งที่เขาชะลอรถ มีบางสิ่งจดจำเขาไว้แล้ว ข่าวในวิทยุท้องถิ่นเริ่มพูดถึงอุบัติเหตุซ้ำๆ ตำแหน่งเดียว เวลาใกล้เคียงกัน รถเสียหลักเองไม่มีรอยเบรก ธันวารู้จักเอก คนขับรถส่งของเหมือนกัน เอกหัวเราะเมื่อธันวาเตือน ผีที่ไหนจะกลัววะ กูจอดมาหลายรอบแล้ว
สามคืนต่อมา รถของเอกคว่ำตรงสามแยก ศพนั่งอยู่หลังพวงมาลัย มือจับแน่น ตาเบิกกว้าง เหมือนกำลังมองใครบางคนที่นั่งอยู่ตรงหน้า หลังงานศพ แม่ของเอกบอกธันวาเบาๆ
คืนก่อนตายมันโทรมาบอกว่ามีคนยืนเต็มสามแยก เขาเรียกชื่อมันถูกทุกคน
จากคืนนั้นธันวาเริ่มได้ยินเสียงเรียกชื่อเขา ธันวา ช่วยหน่อย จอดก่อน เสียงมาจากทุกทิศ ทั้งที่ถนนว่างเปล่า เขาเริ่มฝันเห็นคนจำนวนมาก ยืนรวมกัน เหมือนรอรถเมล์ ทุกคนหันหน้าเข้าหาสามแยกเดียวกัน และทุกคนไม่มีใครมีเงา ธันวาตัดสินใจหาคำตอบ เขาไปถามลุงชาญ อดีตตำรวจทางหลวงที่เกษียณแล้ว
ลุงชาญบอกว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ตรงนั้นเคยเป็นจุดเกิดอุบัติเหตุหมู่ รถบรรทุกเบรกแตก ชนรถนักเรียน รถกระบะ มอเตอร์ไซค์ ศพตายพร้อมกันหลายสิบคน บางศพไม่มีใครมารับ บางคนตายทั้งที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองตาย สามแยกแบบนี้มันไม่ใช่ทางแยก แต่มันคือที่รวมของคนที่ยังไม่ไปไหน ลุงชาญเตือน ถ้าขับผ่าน ห้ามหยุด ห้ามมอง และห้ามขานรับ เพราะถ้าขาน เขาจะคิดว่าเอ็งเป็นพวกเดียวกับเขา คืนนั้นฝนตกหนัก รถของธันวาดับตรงสามแยก ไฟฉายส่องเห็น คนยืนล้อมรถเขาเต็มถนน เงียบสนิท ทุกคนพูดประโยคเดียวกัน ถึงตาเอ็งแล้ว ธันวาตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล หมอบอกว่าเขาประสบอุบัติเหตุ รถเสียหลัก แต่ไม่มีใครอยู่ในรถคันอื่นเลย เขารอด แต่ความจำขาดหาย หลายเดือนผ่านไป ธันวากลับมาขับรถอีกครั้ง เส้นทางเดิม สามแยกเดิม เขาเห็นรถตู้สีขาวจอดนิ่ง ไฟกระพริบ และเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ยืนโบกรถ หน้าคล้ายเขาเหลือเกิน ขณะที่รถคันอื่นชะลอ เสียงวิทยุดังขึ้น อย่าจอด อย่าหยุดนาน ธันวาขับผ่านไป โดยไม่รู้เลยว่า คนที่ยืนอยู่ตรงสามแยก คือตัวเขาเอง ที่ยังไม่รู้ว่าตายไปแล้วในคืนนั้น
และสามแยกนั้นก็ยังคงรอรถคันถัดไปเหมือนเดิม ถ้าคืนไหนคุณขับรถผ่านสามแยกที่ดูว่างเปล่า แต่รู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ อย่าหยุด อย่าขาน เพราะบางที คนที่รอคุณอยู่ อาจเป็นคนที่เคยขับผ่านเหมือนคุณก็ได้ ขอบคุณที่ฟังจนจบ ที่นี่ เล่าข้ามคืน